เซฟครับช่วงนี้เหมือนกับลุยถ่ายละครค่อนข้างที่จะหนักเพราะอะไรครับยังไง
เอ่อตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องเดียวนะคะ ก็มีเรื่องหักลิ้นช้างค่ะ ตอนนี้ก็รีบถ่ายอยู่เพราะว่าเอ่อทางพี่หลุยเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็ต้องรีบไปเอ่อทหารใช่ไหมคะ แล้วช่วงนี้เซฟก็ปิดเทอมด้วยก็เลยรีบถ่ายค่ะ
Character เรื่องนี้เป็นยังไง
เอ่อเรื่องนี้หักลิ้นช้างนะคะเซฟเล่นเป็นคริสติน่าค่ะ ก็คือบู๊เลยบู๊เต็มๆเลยค่ะ
ต้องไปเรียนอะไร
เอ่อก็ก่อนก่อนที่จะถ่ายละครเนี่ยเราก็ไปเอ่อไปเวิร์กช็อปเรียนคิวบู๊อะไรอย่างงี้ก็ก็เวิร์กช็อปกันทั้งแก๊งเลยอะค่ะก็เอ่อแต่บางทีอย่างช่วงถ่ายวันวันไหนเราว่างเนี่ยเราก็จะไปเวิร์กช็อปเพิ่มไปเรียนคิวบู๊เพิ่ม
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนคราวที่เราล้มตอนที่เล่นรายการอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆแล้วตอนตอนถ่ายคิวแรกอะคิวบูแรกก็ก็เกิดอุบัติเหตุในกองแล้ว ก็กล้ามเนื้อฉีกมาหลายเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ยังยังพอบูได้อยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะวิ่งน้อยลง ก็เหตุผลที่ที่เราวันนั้นเราวิ่งหกล้ม ก็ก็เพราะว่าเราเราลืมไปว่าว่าขาเราเนี่ยยังเจ็บอยู่ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็ไม่ซีเรียสอะไรค่ะ เพราะว่าเรายังเดินได้ยังอะไรได้มันก็ไม่เป็นไร
จริงๆตอนนี้มีผลมันผลด้วยใช่ไหมคะเหมือนยืนมันต้องแบบ
ใช่ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นิดนึง คือเอ่ออย่างตอนนั่งนั่งนานๆนะคะมันจะเจ็บมากเพราะมันเหมือนมันทับเส้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่าใช้เวลาอย่างน้อยเจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีกว่าจะหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อันนี้กี่เดือนแล้วคะ
อันนี้น่าจะประมาณห้าห้าเดือนแล้ว <laughs> ใช่
แล้วถ้าเกิดยังทำงานยังถ่ายบูอยู่เราจะไม่
ก็ ทุกอย่างทุกอย่างปกติค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง save นิดนึงแล้วก็อย่างถ้าแบบพวกตีลังกาอะไรพวกนี้เออเราก็อาจจะต้องให้ให้แบบมีตัวช่วยนิดนึงค่ะ
อย่างมันอาจจะส่งผลร้ายแรงอะไรในอนาคตถ้าเราไม่รักษาดีไหมคะ
ก็ก็อาจจะเจ็บไปนานกว่านี้ถ้าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองอะค่ะ ระยะเวลาการที่มันจะหายเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานกว่าเดิม
หมอบอกเป็นเพราะอะไรนะคะ
กล้ามเนื้อฉีกใช่ค่ะฉีกเลย
เรามีแบบไปตรวจไหมแบบคุณหมอว่ายังไงบ้างต้องทายาเออ
ต้องไป check up ตลอด
<laughs> ก็มีแต่ว่าดื้อไงคะไม่ไป <laughs> ไม่ไปหาหมอ เพราะว่าเราก็แบบเราก็ยุ่งงานเนาะแล้วเราก็ถ่ายละครด้วยบางทีแบบ เราก็ไม่อยากเสียเวลาไป แต่ว่าเราก็เราก็รู้ว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไงอะค่ะ เราก็ดู
จริง เรียกว่าปีนี้ประสบอุบัติเหตุเยอะบ่อยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้นะไม่ใช่ปีชงนะ <laughs> อาจจะเป็นความซนของเรามากกว่าค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดวงหรอกค่ะ
กลัวเราแบบไม่ไปตรวจดีกลัวมันจะเรื้อรังแล้วมันจะฉีกมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับถ้าเกิดเราแบบว่าไปเล่นหรือมันผิดท่าอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ก็แอบกลัวนิดนึงเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วเนี่ยคือเราเป็นที่ขาอย่างเงี้ยแล้วเราไปอัดรายการแล้วเราเรามาโดนที่หน้าเฉยเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิมเราก็ต้องคอยระวังมากกว่าเดิมแล้วก็เอ่อเราก็ต้องบอกทีมงานด้วยว่าแบบเออเราฉากนี้เราอาจจะเล่นเต็มไม่ได้นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ต้องบอกล่วงหน้าจะดีกว่าค่ะ
ตัวหนูมีแบบว่าไปทำบุญทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเสริมดวงให้กับตัวเองไหม
<laughs> จริงๆแล้วก็ทำบุญปกตินะคะวันไหนว่างหรือช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำบุญอยู่แล้ว แต่ว่า คือเราเราไม่ได้เชื่อทางด้านนั้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีส่วนนิดนึงแต่ไม่ได้แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่ว่าหนูคิดว่ามันน่าจะเกิดจากว่าตัวหนูเอง
ใช่ค่ะเราเราโทษตัวเองมากกว่า
เหตุ
เพราะอย่างที่เราไปอัดรายการเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราบาดเจ็บค่ะก็โทษตัวเองมากกว่าค่ะ
แต่เอฟเฟกต์ตรงของหน้าไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรอะค่ะหายเรียบร้อยเกลี้ยง
เหลือแต่ขา
<laughs> ใช่ค่ะเหลือแต่ขา เป็นด้านซ้ายค่ะ เป็นแบบตรงช่วงสะโพกตรงก้นนิดนึงอะค่ะ
อย่างนี้ใส่ส้นสูง
ได้ค่ะ <laughs> ไม่มีปัญหาจะเจ็บเฉพาะตอนนั่งเฉยๆอะค่ะ
อ่าแล้วหวานใจดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีไหมเซฟดูแลตัวเองค่ะ <laughs> ไม่มีใครดูแล เราต้องเป็นผู้หญิง strong ค่ะ
เกิดเหตุการณ์บ่อยๆอย่างเงี้ยมัน
โอ้โห คุณพ่อคุณแม่หัวเราะสมน้ำหน้า <laughs> คือเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแบบว่าผู้หญิงซนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้ว
เขาก็แบบว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่ไม่ไม่เจ็บอะไรมากหรอกเดี๋ยวก็หาย เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเราโดนมาหนักกว่านี้อีกค่ะ
หนุ่มในไอจีได้แบบว่าดูแลไหมคะ
ก็ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้ดูแล เพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ เขาก็แบบว่ารอรับปริญญาอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็เจ็บอยู่บ้าน <laughs> ก็คอยแบบว่าขอกำลังใจจากไกลๆอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่แฟน
ถ้าเรียกว่าแฟนก็แฟนนะคะ ใช่ เพราะว่าคบกันมาตั้งห้าปีแล้วจะเรียกว่าคุยกันมันก็ไม่ใช่นะหนูว่ามันก็เปิดก็เปิดไปเลยอ่ะ
อันนี้เขารับงานหรือว่าเซฟรับครับ
<laughs> เขารับค่ะเซฟยังไม่รับเซฟ
จะบินไป
รับแล้ว
อ๋อแต่หนูไม่ได้ไป
<laughs> ไม่บินนะไม่บินค่ะ อยู่นี่ค่ะ
อันนี้ต้องเขากลับมาอยู่ไทยหรือว่ายังไง
เอ่อตอนนี้ก็กลับมาเหมือนหาประสบการณ์เรื่องการงานอะไรประมาณนี้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ่อ plan ของเขาในอนาคตจะเป็นอะไรอันนั้นก็ต้องแล้วแต่ทางเขาค่ะ
ตลอดห้าปีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีขึ้นขึ้นลงลงตามปกตินะคะ ทุกคนก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ก็เราอย่าใช้อารมณ์อย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมีเหตุมีผลค่ะ ก็ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะ ไม่มีอะไรต่างคนต่างทำงานค่ะ
เขามีหึงไหมครับเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าเราแบบสนิทสนมกับมิก
แสดงว่าคุณพ่อก็
ไม่ไม่หึงค่ะ
อาจจะมีลงรูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่หึงเลย เพราะว่าเขาเข้าใจว่ามันคืองานแล้วเขาก็รู้ว่าแบบคือเซฟสนิทกับมิกเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
เขามีถามไหมครับเวลาเราแบบถ่ายเล่นหรือเล่นขี้แบบแกล้งกับมิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนมากเขาก็จะจะถามเฉพาะตอนเอ่อก่อนเปิดกล้องว่าเล่นกับใครหรออะไรอย่างงี้แค่นั้นแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้อะไรมาก อันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีค่ะเป็นเรื่องปกติเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นผู้ชายขี้หึงเซฟไม่ชอบอยู่แล้วผู้ชายแบบนั้นจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไฟเขียว
ไฟเขียวค่ะ รู้จักกันนานแล้วก็เคยเจอกันแล้วด้วย
แล้วตัวมิกเองมีเก่งไหมมันมีเคยถามไหมว่าแฟนเราเราหึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
หวานใจจะโกรธไหม
มิกมิกไม่เก่งค่ะ มิกเป็นคนสบายๆแล้วก็เขา เป็นสุภาพบุรุษด้วย คือก่อนก่อนจะเข้าฉาก love scene หรืออะไรเงี้ยมิกเขาก็จะแบบว่าเอ้ยขอโทษนะเซฟอะไรอย่างงี้ค่ะ
แสดงว่าเราแค่จิ้นในละครเฉย
ใช่ค่ะจิ้นในละครยังไงเซฟก็เข้าใจอยู่แล้วว่ายังไงคนดูอ่ะเขาก็ต้องแยกออกว่าแบบอะไรคือละครอะไรคือจริง